สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อดัมเข้าใหม่ครับรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อฮีโน่รุ่น FB4J 140 แรงม้า รถห้างแท้จดทะเบียนปี 43 ครับ เครื่อง JO5C 140 แรง ระบบเบรกจิฟฟี่ครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ หัวสีบางเดิมทั้งคันครับ รถไม่เคยทำสีครับ ภายในสวยครบสมบูรณ์ แอร์เย็น กระบะดั้มบรรทุกสภาพดีช่วงยาว 4 เมตร 20 มีข้างเสริมเรียบร้อยครับ หรือเพื่อนๆจะเสริมคอกวิ่งพืชผลทางการเกษตรเหมาะมากครับ รถขับดีวิ่งดีพร้อมใช้งานครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถ 6 ล้อดั้มไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้เหมาะมากครับ วิ่งอิฐหินดินทรายหรือจะเสริมคอกวิ่งพืชผลทางการเกษตรได้ครับ ราคาเพียง 499,000 บาท 499,000 บาท สอบถามเพิ่มเติม 0848211158 นัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ